จงมีชีวิตในวันต่อวันยังธรรมดาเก็บเกี่ยวใครคว้าแค่เพียงที่ไวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่า พรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่เชราที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากําลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียง แค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น